จะบอกว่าพญานาค ไม่ได้มีแค่ในแม่น้ำโขงเท่านั้นนะคะ จากประสบการณ์ที่พี่เดซี่เห็นพญานาคตัวเป็นๆมาแล้วครั้งหนึ่ง ตอนนั้นอายุประมาณ5 ขวบ6 ขวบหรือ7 ขวบประมาณเนี้ยตอนนั้นพี่เดซี่อ่ะ ไม่รู้จักพญานาค ความเป็นเด็กที่เราไม่รู้จักพญานาคเรารู้แต่ว่านั่นมันคืองู นะฮะเหตุการณ์เนี้ยมันเคยเกิดขึ้น ที่ สมุทรปราการนะฮะ เป็น ป่า จากตรงนี้นะฮะอยู่ใกล้ๆโรงเรียนเทศบาล4อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลสมุทรปราการ ถ้าย้อนไปเมื่อ40 ปีที่แล้วเนี่ยคนเฒ่าคนแก่เนี่ยจะทราบดีนะคะว่า ชุมชนแถวนั้นน่ะมันจะเป็นชุมชนป่าจาก เป็นป่าใหญ่มาก เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากด้วยและเป็นป่าที่ใหญ่มาก ซึ่ง ในป่าจากเนี่ยมันก็จะมีหม่งจาก ไม่ทราบว่าทุกคนรู้จักหม่งจากไหมฮะหรือเคยกินลูกจากกันไหมอ่ะ ซึ่งพี่เดซี่เนี่ยเติบโตเกิดและโตที่นั่นนะฮะ ชีวิตประจำวันน่ะของวัยเด็กเนี่ยเด็กๆในซอยนั้นน่ะ ถ้าหิวหรืออยากกินขนม ก็จะเข้าป่าจากนะฮะป่าจากแล้วก็ไปตัดหม่งจากนะฮะแล้วก็ มาหั่นนะมาสับเพื่อให้ได้กินลูกจากอร่อยมันก็ลูกจากเนี่ยมันก็จะคล้ายๆลูกชิดหรืออะไรประมาณนี้แต่มันมีความหวานอร่อย ซึ่งมันน่าจะเป็นผลไม้ป่ะอาจจะเรียกว่าผลไม้หรือเปล่าไม่ทราบ มีอยู่วันหนึ่งนะคะเป็นเวลาที่ตอนเย็นเย็นเย็นมากๆพี่สาวของพี่เดซี่เนี่ย เป็นคนที่รักเด็กมาก เขาและเด็กๆรุ่นพี่เดซี่เนี่ยเด็กประมาณ5 ขวบ6 ขวบ7 ขวบ8 ขวบอะไรเนี่ยมันก็มีเยอะ ก็สรุปว่าพี่สาวเนี่ยจะพาเด็กๆเนี่ยเข้าป่าจากเนี่ย ซึ่งต้องลุยน้ำนะคะไม่ใช่ว่าเดินเป็นพื้นดิน เป็นน้ำจะต้องเดินเข้าไปเพื่อไปตัดมงจากมากินกันซึ่งมันเป็นเวลาที่เย็นละค่อนข้างเย็น ซึ่งพี่เดซี่เนี่ย ก็เห็น แล้วตกใจมากๆด้วยว่า พี่เดซี่เห็นงู แผ่แม่เบี้ย ใหญ่มากนะแผ่แม่เบี้ยใหญ่มาก ใหญ่แบบว่า ความกว้างของแผ่แม่เบี้ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ2 เมตรถึง3 เมตรได้อะ จำ ถ้าคนอยู่ต่างจังหวัดแล้วเคยเห็นส้วมอะส้วมที่มันอยู่นอกบ้านอะที่มันเป็นสังกะสีอะทำเป็นสี่เหลี่ยมกล่องสี่เหลี่ยมอะมันจะมีความกว้างประมาณ3 เมตรอะ งูที่พี่เดซี่เห็นเนี่ย มันแผ่แม่เบี้ยใหญ่เท่านั้นเลยนะประมาณ3 เมตรอะ แล้วพี่เดซี่ก็ร้อง งูงูงูแต่ไม่มีใครเห็นแล้วก็ไม่มีใครสนใจ พี่เดซี่ก็ร้องงูงูงู งูเนี่ยคือแผ่แม่เบี้ยเนี่ยประมาณ3 เมตรความกว้างประมาณ3 เมตรใช่ไหมคะบนหัวเนี่ยมันมีหงอน นะฮะมันมีหงอน และท้องเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าเป็นสีเหลืองๆอ่ะ เป็นสีเหลืองแล้วก็มีลายทาง สีดำนะฮะแล้วงูเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นสีออกดำ ปนเขียวเงาเงามีหงอน ซึ่งพี่เดซี่มองว่าตอนนั้นอ่ะมันคืองู ก็บอกพี่สาวว่างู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  ก็ไม่มีใครฟัง เขาก็อุ้มพี่เดซี่เนี่ยเข้าไปในป่าไปตัดหมงจากออกมากินกันก็ได้นะก็เดินเข้าไปตัดหมงจากมากินแล้วก็ออกมาเป็นปกติก็ได้แต่งูหายไปแล้วพี่เดซี่ก็มาบอกผู้ใหญ่นะในตอนนั้นอะ พี่เล่าให้ทุกคนฟังแต่ทุกคนฟังไม่ทุกคนไม่เชื่อแต่ทุกคนถามว่างูเป็นลักษณะยังไงพี่บอกมันแผ่แม่เบี้ยกว้างใหญ่มากเท่ากับส้วมอะส้วมความกว้างประมาณ3 เมตรอะใหญ่มากแล้วท้องเนี่ยสีเหลืองสีเหลืองเหลืองแล้วก็มีลายทางสีดำดำแล้วพี่เดซี่บอกเขานะว่ามันเหมือนงูจงอางซึ่งตอนนั้นเราไม่รู้จักงูจงอางแล้วเราก็ไม่รู้ว่างูจงอางเนี่ย มันมีรูปร่างลักษณะแบบไหนแต่เราพูดว่างูจงอางแต่มันมีหงอนไงมีหงอนเหมือนพญานาค พอเริ่มโตขึ้นมาเนี่ย เริ่มโตขึ้นมาเราก็จะรู้สึกว่า เฮ้ยหรือสิ่งที่เราเห็นมันคือพญานาค เพราะมันมีหงอน พญานาคที่ถ้าเป็นพญานาคที่พี่เดซี่เห็นเนี่ย มันไม่เหมือนพญานาคในหนังนะ และมันไม่เหมือนพญานาคที่อยู่ตามวัด ตามกำแพงวัดหรือตามบันไดวัดมันไม่เหมือน มันเป็นหัวงูนี่แหละหัวงูงูเห่างูจงอางอะไรนี่แหละแต่มันมีหงอนก่อนหงอนพิเศษหน่อยหงอนแบบเนี้ย พี่เดซี่เล่าเรื่องเนี้ย มา40 ปีแล้วนะ ทุกคนก็จะขำ พี่เดซี่เล่าเรื่องนี้ให้กับเพื่อนๆนักข่าวบางคนฟัง หลายคนด้วยซ้ำพี่เดซี่เล่าให้กับผู้ใหญ่ฟังทุกคนก็จะบอกว่าทุกคนก็จะขำว่าเราตาฝาดหรือเปล่าตลกหรือเปล่าแต่ พี่เดซี่ยืนยันนะฮะยืนยันและ confirm เลยว่าพี่เดซี่ไม่ได้ตาฝาดและเห็นจริงๆและร้องจริงๆว่างู มันคืองู แต่ว่ามันมีหงอนเหมือนพญานาคนั่นแหละพอโตขึ้นมาเราก็ เลยมานั่งแบบระลึกนึกถึงความทรงจำตรงนั้นว่าเฮ้ยหรือสิ่งที่เราเห็นนะมันคือพญานาคเพราะมันเหมือนพญานาคก็เหมือนนะแต่มันไม่เหมือนพญานาคในละครไง มันไม่เหมือนนาคี มันไม่เหมือนพญานาคในวัด แต่มันเป็นหัวงู แล้วก็มีหงอนแบบหงอนพญานาคอะแต่ตัวใหญ่มาก ตัวยาวมากใหญ่มาก คือเฉพาะหัวแบบ3 เมตรอะค่ะ แล้วคิดดูว่าลำตัวมันก็แบบ มันก็ยาวยาวเหยียดไปเข้าไปในป่าอะไรอย่างเงี้ย พี่เดซี่ก็ร้อง และพี่เดซี่เล่าเรื่องนี้มา40 ปี เชื่อไหม ก็ ไม่มีใครเชื่อ แต่ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็แล้วแต่ เพราะว่าถ้าคนไม่เห็นด้วยตาตัวเองอ่ะ ก็ไม่เชื่อ เหมือนผีนั่นแหละ ถ้าใครไม่เคยเห็นผีก็ ไม่เชื่อว่าผีมีจริง แต่ใครเคยเห็นผีก็คิดว่าผีก็เชื่อว่าผีมีจริง เพราะพี่เดซี่ก็เคยเห็นผี เห็นตั้งแต่เด็กก็ยังตั้งแต่ยังไม่รู้จักเลยว่านั่นคือผี และหลังจากนั้นน่ะ พี่เดซี่ก็มีความรู้สึกว่า ในป่าอันนั้นน่ะ มันมีอะไร เพราะผู้ใหญ่ในยุคนั้นน่ะเขาชอบบอกเขาชอบเล่าว่าป่าจากตรงนั้นน่ะ มันเป็นสุสานเก่า แล้วก็เป็นเมืองลับแล มีผู้ใหญ่บางคนนะฮะที่เดินเข้าป่าแล้วหลงป่าแล้วไม่สามารถออกมาได้อะต้องเดินแก้ผ้าออกมา เคยได้ยินเรื่องเล่าอะไรประมาณนี้ไหมครับ คือที่ป่าสมุทรปราการตรงนั้นนะคะตรงข้ามกับโรงพยาบาลสมุทรปราการ ตรงนี้พี่เดซี่เห็นจริงๆ พี่เดซี่เชื่อว่าตรงนี้มันมีพญานาค ถ้าใครไม่เชื่อก็ลองไปจุดธูปหรือขอพรอะไรก็ลองเข้าไปดูนะ อยู่ใกล้กับโรงเรียนเทศบาล4ตอนที่พี่เดซี่เห็นเนี่ย มันอยู่ใกล้กับบ้านของยายไลนะฮะแล้วก็ครูสมิง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในยุค 40 ปีที่แล้วอะ ถ้าใครรู้จักยายไลหรือรู้จักครูสมิงอะก็จะจำได้แหละว่า ตรงนั้นมันมีป่าจากที่ใหญ่มากๆ ใหญ่มากๆนะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องเล่า คือก็แล้วแต่วิจารณญาณในการฟัง แต่พี่เดซี่ยืนยันนะฮะว่าพี่เดซี่เล่าเรื่องจริง